สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูบอนกระดาษด่างนะคะ ที่มุมเกษตรได้ผ่าเอาไว้ แล้วก็เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการเลือกซื้อเอ่อชิ้นบอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่าบอนกระดาษด่างนะคะ จะมาความต่างของแต่ละชิ้นนะคะ ชิ้นที่ทำไมชิ้นที่มีตาส่วนใหญ่เขาจะขายแพงกว่านะคะ เพราะว่าชิ้นที่มีตานะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขออนุญาตเอาวางไว้ข้างล่างก่อนนะคะ เราจะได้จับให้เพื่อนๆดูได้นะคะ อ่ะจริงๆแล้วไม้ตระกูลบอนเนี่ยเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ ก็คือชิ้นบอนถึงแม้จะเป็นแค่เศษนะคะเขาก็สามารถที่จะเกิดเป็นต้นได้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะให้เพื่อนๆดูถึงความแตกต่างนะคะ ต้นที่เขางอกออกมาแบบนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของชิ้นบอนนะคะ ที่เขามีตาติดมาด้วยนะคะ นี่เป็นส่วนของชิ้นบอนที่เขามีตาติดมาด้วย เวลาที่เขามีรากปุ๊บก็คือเขาก็จะงอกเลยนะคะ ในกรณีที่เขามีตานะคะ ชิ้นบอนชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นที่ไม่มีตานะคะ ไม่มีในส่วนของตา แต่ว่าเขาเป็นชิ้นที่อ่อนนะคะ เป็นชิ้นที่อ่อนชิ้นที่เอ่อ คือเขาอยู่ใกล้ๆกับแถวแถวเขาเรียกว่าแถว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 โคนนะคะเขายังอ่อนอยู่นะคะเขาก็เวลาที่เราเอาเขาไปหมกหรือว่าเอาเอาเขาไปบ่มเนี่ยก็คือรากเขาจะมาก่อนนะคะ แล้วก็พวกนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะมีเอ่อหน่องอกออกมาบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับโคนต้นนะคะ ตรงนี้เนาะสองชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นที่เขาอยู่ใกล้ๆกับโคนต้นนะคะทำให้เขาเอ่อไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะรากเขามาแต่ว่าเขายังไม่มีเขายังไม่งอกนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็น่าจะงอกออกมานะคะ ส่วนชิ้นนี้เนี่ยเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นชิ้นลำต้นนะคะที่ เขาค่อนข้างแก่นะคะเขายังไม่งอกแต่ว่าตรงนี้มีมีจุดขาวๆนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตาตาหน่อของเขาหรือว่าเป็นรากนะคะ เดี๋ยวเราต้องลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มุมเกษตรเนี่ยผ่าเขาแล้วไม่ได้แช่น้ำปูนใสเลยนะไม่ไม่ไม่ได้แช่ปูนใสปูนแดงนะคะ มุมเกษตรก็แค่เอาปูนแดงมาทานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเน่าบ้างนะคะ คือคือเขาเขามีเอ่อเน่ามียุ่ยนะคะ บางจุดนะคะ แต่ก็ไม่มีผลต่อเอ่อการงอกของต้นบอนนะคะ การที่เราผ่าแล้วเราต้องแช่เขาเรียกว่าแช่ น้ำปูนใสหรือว่าน้ำปูนแดงนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้เขาอยู่ตัวนะคะ แล้วก็โอกาสที่เขาจะจะเน่าก็จะน้อยลงนะคะ โอกาสรอดก็จะสูงขึ้นนะคะ ต้นนี้นะ ถ้าสังเกตตรงนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือเขาเน่าไปนะคะ แต่ว่าเขางอกแล้วยังไงเขาก็น่าจะรอดนะคะเนาะก็พาเพื่อนๆมาดูชิ้นบอนที่มุมเกษตรผ่าเองกับมือนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ บางทีถ้าสั่งซื้อชิ้นบอนบอนสีหรือว่าพวกบอนกระดาษนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรที่จะเลือกซื้อชิ้นที่มีตาเนาะโอกาสที่เขาจะรอดก็จะสูงขึ้นนะคะหรือว่าพวกถ้าเป็นพวกบอนสีนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า เขี้ยวนะคะ อย่าง อย่างบางทีตรงบริเวณโคนของ ของบอน บอนสีเนี่ยเขาก็จะมีรอบๆใกล้ๆกับลำต้นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเขี้ยวขาวๆนะคะ แบบนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อแบบนั้นมาโอกาสรอดจะสูงนะคะ แต่ถ้าเราชิ้นซื้อชิ้นบอน เอ่อ ส่วนหัวของบอนสีมาเฉยๆเนี่ยโอกาส โอกาสที่เขาจะงอกมีไหมมีนะคะ แต่ว่าโอกาสที่เขาจะเน่ามีไหมก็มีเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างเสี่ยงนะคะ ราคาถูกหน่อยแต่ค่อนข้างเสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะชิ้นที่ไม่ติดผิวเลยนะคะ ก็คือเป็นชิ้นด้านในของเขาแบบเนื้อของเขาเลยเนี่ย บอกถามว่ามีโอกาสงอกไหมก็งอกนะคะ แต่ว่าโอกาสที่เขาจะเอ่อเน่ามีไหมสูงเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอ่อเลือกให้เป็นนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่เนาะ มือใหม่นะคะ บางทีต่างกันแค่ร้อยสองร้อยนะคะ เราเลือกแบบที่มีตา โอ- โอกาสที่งอกก็จะสูงกว่านะคะ โอกาสที่เราจะได้ต้นมา มาดูแล เราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ต้นมาสะสมในราคาที่ เอ่อเขาเรียกว่าในราคาที่ไม่แพงเกินไปนะคะ ก็จะสูงกว่านะคะ แต่ถ้าเรา ถ้าเราแบบไม่มีงบจริงๆ เราก็สามารถซื้อชิ้นที่เป็นเนื้อเขามาลุ้นได้นะคะ แต่ว่าโอกาสที่เขาจะเน่าก็จะสูงนะคะ แล้วก็โอกาสที่เขาจะ คือเวลาที่แบบกว่าที่เขาจะงอกก็ต้องใช้เวลานานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบ แบบที่มีติดตามาแล้วเนี่ย ก็คือเรา เราหมกไปสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เขาก็เริ่มแตกหน่อเริ่มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผ่านไปสักเดือนหนึ่งเขาก็โตแล้วนะคะ สองสามเดือนนะคะ บางทีเขาก็เราสามารถที่จะขายเอาทุนคืนได้แล้วนะคะ หรือว่าบางทีเขาก็อาจจะมีลูกมีหลานนะคะ ส่วนไอ้ชิ้นที่เขาเป็นเนื้อ เนื้อ เนื้อ เนื้อของบอนสีหรือว่าบอนกระดาษเนี่ย เขางอกก็จริง แต่อาจจะใช้เวลา สอง สาม สี่ ห้า เดือนนะคะ กว่าเขาจะงอกนะคะ ซึ่งมันเสียเวลามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพอที่จะมีงบประมาณนะคะ ให้เราซื้อแบบเป็นหน่อ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องซื้อชิ้นผ่าจริงๆเนี่ย ให้เราซื้อแบบที่มีตาหน่อแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นบอนสีก็เน้นที่มีเขี้ยวนะคะ โอกาสที่เขาจะเอ่อเจริญเติบโตหรือว่าไม่เน่าก็จะสูงขึ้นนะคะ โอกาสรอดก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูชิ้นบอนนะคะ ที่มุมเกษตรผ่าเองกับมือนะคะ แล้วก็ อ่ามารื้อดูแล้วก็เจอสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นลักษณะนี้เนาะก็เป็นข้อมูลที่มุมเกษตรเอ่อเขาเรียกว่าประสบการณ์นะคะโดยตรงที่มุมเกษตรทำทำทดลองทำเองกับมือนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปดัดแปลงปรับปรับเปลี่ยนปรับใช้ในการซื้อบอนสีหรือว่าบอนกระดาษด่างได้นะคะในกรณีที่เราต้องการประหยัดประหยัดงบแล้วก็ซื้อแค่ชิ้นบอนมาเพาะนะคะเนาะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูบอนสีนะคะไม่ใช่บอนสีนะคะเป็นบอนกระดาษด่างนะคะที่มุมเกษตรเอ่อผ่าแค่นี้ก่อนนะคะใครที่มีข้อมูลดีๆนะคะหรือมีอะไรจะเสนอแนะมุมเกษตรก็ได้นะมุมเกษตรเองก็เป็นมือใหม่นะคะก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ทดลองนะคะก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ